กะละมังเล็กไปอ่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะไม่ได้อยากได้ใหม่หรอก ติดพุงหมดแล้ว ขาก็แทบจะเหยียดไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะไม่ได้อยากได้ใหม่หรอก จริงๆ แบบว่านอนแล้วอึดอัดเลยอ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องซื้อให้ใหม่ ไม่เป็นไรกะละมังเล็กไปอ่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะไม่ได้อยากได้ใหม่หรอก ติดพุงหมดแล้ว ขาก็แทบจะเหยียดไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะไม่ได้อยากได้ใหม่หรอก จริงๆ แบบว่านอนแล้วอึดอัดเลยอ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องซื้อให้ใหม่ ไม่เป็นไร แต่ไม่เป็นไรหรอกนะไม่ได้อยากได้ใหม่หรอก จริงๆ แบบว่านอนแล้วอึดอัดเลยอ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้อง